ก่อนอื่นต้อง ก่อนอื่นต้อง เรียนว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ เป็นวันสตรีสากล ซึ่ง ผมคิดว่าทั่วโลกให้ความสำคัญ ความเป็นความเป็นผู้หญิงหรือหรือคำว่าสตรี นะครับผู้หญิงจะต้องมีสิทธิเท่าเทียม ทั้งในแง่ สิทธิ ในการทำงานในหน้าที่ หรืออาจจะก้าวไปสู่ ในพรรคการเมืองมีกำหนดสัดส่วนให้ มี ผู้สมัครเป็น ในระบบบัญชีรายชื่อเป็นผู้หญิงนะครับหรือ การกำหนดในทุก ส่วนที่จะต้องให้มี สัดส่วนเป็นผู้หญิงเข้ามามีส่วนร่วม นะครับ นอกจากนั้นเราต้องให้ความสำคัญผู้หญิง ทุก ฐานะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เรานะครับหรือว่าครอบครัว ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในแง่ของวัฒนธรรมของคนไทย ใน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นช่วงของ Aging Society นะครับ ในรัฐบาล ของเราเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในแง่ของ งบประมาณ จุดแข็งของเราอย่างหนึ่งก็คือการที่มีครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่ ครับ พ่อดูแลปู่ลูกดูแลพ่อ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะผู้หญิง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ วันสตรีสากลวันนี้นะครับเป็นวันที่ เรารำลึกถึงความเป็นสตรีความเป็นผู้หญิงที่เป็นเพศแม่ที่ทั้งให้กำเนิดและทำงานให้พวกเรามาทั้งชีวิต และเราก็คงจะคิดว่า ในทุกสิทธิที่จะเกิดขึ้นในแง่กฎหมายสิทธิในการเข้าถึงการรักษาสิทธิในสิ่งการในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขใน ในสิทธิในสปสชนะครับวางแผนครอบครัวทุกอย่างจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นตาม เหตุผลในแง่ของงบประมาณนะครับก็ขอส่ง แรงกำลังใจไปยังผู้หญิงทั่วประเทศในวันนี้ครับ ส่วน